เกมอะไรวะ Gates of Olympus ปะของค่ายสำหรับใครที่เข้ามารับชมครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยทุกคนสวยเลยแบบนี้เออไหลต่อเพื่อนตัวคุณไหนอะสายฟ้าหล่นลงมาสุดไม่ผ่าวะเฮ้ยสุดผ่าละสวย มันต้องงี้คูณสี่ไป ให้ไปเลยแล้วกัน สิบเค เบาๆครับผม ไม่ต้องพูดดีกว่าขออีกไม้แล้วกันนะ มาเจ็บไม่จำไหมโอ้โหมาไม่ผ่าโอเคสรุปแล้ว
West Coast. It's the man, it's the myth, it's the flow, it's the gift, it's the flick of the switch, make the dope so quick, make you
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่เติมมาเต็มกราฟควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ช่องเต็มกราฟ channel นะเพื่อน ไปมาลุยกันเลย วันนี้เราจัดเกมอะไรวะ Gates of Olympus ปะของค่าย pp นะครับหรือค่าย Pragmatic Play นะ ทุนมาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะ สิบเค พอดีตอนนี้ เปิดหัวไปก่อนแล้วกันไม้แรกนะครับเพื่อน ไม้แรกซื้อไป หนึ่งพัน บาทนะผมมารอดูกันเลย จะปังหรือเปล่า ดูจากทรงนะไม้แรกน่าจะเกลือครับตามสูตรนะ สูตรสำเร็จรูปเอ้ยเมกามาว่ะสามร้อยครับผมช็อตนี้ ไหลต่อได้ไหมมันให้ free spin มากี่รอบวะสิบห้ารอบนะครับมันให้มาสิบห้าหมุนนะ เดี๋ยวมารอดูเลยจะปังไม่ปัง สำหรับใครที่เข้ามารับชมครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะทุกคนสวยเลยแบบนี้เออ ไหลต่อเพื่อนตัวคุณอยู่ไหนอะสายฟ้าหล่นลงมาสุดไม่ผ่าวะ เลยสุดผ่าละสวย มันต้องอย่างนี้คูณสี่ไป ห้าร้อยครับผมซูเปอร์บีไป เฮ้ยได้อยู่นะหมุนแรกนะเอ้ยไม่ใช่หมุนแรกไม้แรก สิบหมุนเลยอีกสิบหมุนนะผมตอนนี้ได้มาแปดร้อยกว่าละอีกร้อยกว่าบาทได้ทุนคืนนะครับ เอ้ยน่าจะได้กำไรอยู่นะไม้นี้นะ เอ้ยเปิดหัวมาสวยนะครับนึกว่าจะขาดทุนไม่ขาดทุนครับผมคูณสิบสามไหม เออมันต้องงั้นเนี่ย ผมอยากให้มันขาดทุนอ่ะผมกลัวแบบ ซื้อไม้ต่อไปแล้วแม่งจะ ไอ้เหี้ยถ้าไม้แรกได้กำไรไม้ต่อไปมันต้องขาดทุนดิจริงป่ะถ้าแบบซื้อไม้แรก ถ้าซื้อไม้แรกแบบขาดทุนไม้ต่อไปอาจจะมีโอกาสได้กำไรนะครับ อืม ไม่เป็นไร รอลุ้นกันต่อ กำไรมาแล้วสองร้อยบาทครับผมสี่หมุนสุดท้ายว่าไง เกมนี้คนก็เล่นเยอะนะทุกคนนะ ผมไปดูแบบในช่องต่างประเทศเขาก็เล่นกันเยอะนะครับ ประเทศไทยก็เล่นเยอะนะ Gates of Olympus นะค่าย บี พี ที่เป็นรูปซุดถือสายฟ้า เวลา combo มันจ่ายเยอะไง เหตุผลที่คนเขาเล่นสรุปมานี่กำไรมาสามร้อยครับผม เอาไงดีปั่นก่อนหรือซื้อเลยปั่นก่อนละกัน ปั่นก่อนละกันเพื่อน bet สิบห้านะครับปั่นไป auto spin ไปร้อยหมุนนะ ลุย ลุยเลย นั่นแหละ เหลืองเหลืองมาเหลืองเหลืองมา combo ต่อเขียวเขียวมาต่อนาฬิกาซ้ายช่องสองเพื่อนโอ้โห มันต้องมีตัวเหมือนกันแปะครบแปดตัวนะครับมันถึงจะ combo ให้นะ หกตัวเจ็ดตัวก็ไม่ได้ต้องแปดตัวมาขอวัดเลยแล้วกัน ไม้วัดใจขอใส่ไปเลยแล้วกัน สิบเค เบาๆครับผม ไม่ต้องพูดเยอะเลยรอดูเลย ไม้แรกซื้อหนึ่งพันใช่ไหมไม้ที่สองซื้อหมื่นหนึ่งไปเลย วัดกันไปว่าจะแตกหรือไม่แตกแค่นั้นแหละสวย combo มา ไอตัวแพงสุดนะฮะน่าจะเป็นตัวมงกุฎมั้งนะคุณ มงกุฎสีแดงๆเห็นปะลองมาก็น่าจะเป็นไอแก้ววายแก้ววายสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ลองมาอีกน่าจะเป็นนาฬิกาทรายนะ สวย combo ไป สุดผ่านหน่อยเพื่อนนั่นแหละ สวยโอ้โหดอกนี้ตัวคูณมาอีกเพื่อนตัวคูณมาอีกอือหือตัวคูณมาไม่พอนะคูณไม่มาอีกวะ เสียดายจะจัดเลยวะ เสียดายจะจัดเลยวะเพื่อนแหวนมา แหวนของข้าแหวนของข้ามาสวย ไหลต่อ ไหลต่อครับผม ไปต่อคูณเท่าไหร่ดอกนี้โอ้โหคูณแค่สองเองเหรอวะ ไม่ใช่ดิคูณเก้าไปดิโอ้โหดอกนี้รู้เรื่องเซนสเตชันไหมสามพันห้าครับผม เหลืออีกสี่หมุนนะยังขาดทุนนะตอนนี้นะ combo ต้องมาแหละเพื่อนถ้าจะแตกช็อตนี้ combo ต้องมาจริง ถ้างั้นไม่แตกนะไม่งั้นขาดทุนนะเลยอีกหมุนโอ้หมุนสุดท้ายว่าไง ไอ้เคียเรียบร้อยขาดทุนจนได้ โอ้โห นึกว่าจะกำไรนะครับผม เฮ้ยไหลต่อต่อโอ้ย ยังไม่จบครับผมยังไม่จบยังไม่จบไหลต่อ นึกว่ามันจะขาดทุน คูณเท่าไหร่คูณสิบสี่ดอกนี้ปึ้มบัมตัมเบ้ซุปเปอร์บีไปห้าพันเก้าครับผมสรุปขาดทุนสองร้อยนะครับผม แบบนี้ต้องซ้ำ นึกว่าจะขาดทุนเยอะเมื่อกี้โอ้โหแตกให้ดอกสุดท้ายนะ เป็นไม่ได้ไงวะเกมพลิกว่ะขออีกไม้แล้วกันนะ มา เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกที เน้นๆไป ไม้นี้ถ้าไม่ได้ผมเลิกนะ ผมพอเลย ไอ้เหี้ยสองไม้ถ้าไม่ได้กำไรก็น่าจะพอแล้วทุกคน คอมโบหน่อยสวย หน้าเขียวมาหน้าม่วงมาต่อนั่นแหละเพื่อน ไหลไป เอ้ยไม้นี้มีทรงว่ะ มีทรงว่าจะได้อยู่นะเมกามาครับผมสามพันเจ็ด มีต่อไหมเพื่อนไหลต่อไป เอาอีกหน่อยนิดนึงเอาอีกหน่อยไหลต่อไป เขียวมาม่วงมาเขียวมาสวย เหลืองเหลืองมาต่อเพื่อนเหลืองเหลืองมาต่อไหลต่อดิอย่างเงี้ยไป คูณสิบสี่เข้าไปจังหวะนี้ผมเท่าไหร่เอ่ย สองพันสองเองเหรอวะเหลืออีกหกหมุนนะผมเพิ่งได้มาหกพันนะยังขาดทุนนะตอนนี้ เฮียขอแบบหนึ่งๆสักรอบหนึ่งว่าสวยสีม่วงไปแม่งแต่ไม่ซุดไม่ผ่าว่ะ ก็คือช็อตไหนที่ซุดไม่ผ่าคือมันไม่คูณตัวคูณนะอู้ดอกนี้มงกุฎมามงกุฎได้ไหมเพื่อนขอมงกุฎตัวแพงมงกุฎสวยงามดอกนี้โอ้โหรู้เรื่องตัวคูณมาอีกบวกตัวคูณเข้ามาอีกไอสัตว์ไม่ไต่ดอกนี้จะไต่ดอกไหนไซสเตชันไหมครับผมเท่าไหร่วะดอกนี้วะ เฮีย หกหมื่นครับผม โคตรสุด Gates of Olympus ค่าย บี พี นะครับผมแนะนำเลยทุกคนเกมเนี้ย หมุนสุดท้ายเพื่อน ยังไม่จบหมุนสุดท้ายตัวคูณลงมา ตัวคูณลงมาฟ้าผ่าหน่อยโอ้โหฟ้าไม่ผ่าโอเคสรุปได้มา หกหมื่นหกพัน ครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย